อยู่ในน้ำปลาก็เลยกินแมง
พ้อกับช่องป้านางค่ะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง นี่ไฟจากโซลาร์เซลล์ที่บักไจแอ้นเฮ็ดหว่างบ่ายเนี่ยค่ะ
อย่าเว้าบักใจแอน น้องใจแอน
ไจแอ้นกับบักไจแอ้นล่ะ บักอ้วน บักโรงสี <laughs> นอนกรน
น้องใจแอน
เฮ็ดงานอยู่โรงสีเลย กรนคือโรงสีไปเลย
โอ้ยปลายังงาม
ปลามากินแมงค่ะ ดีจัง ใช้ได้ใช้ได้ การทดลองของไจแอ้นครั้งนี้ประสบความสำเร็จค่ะ ปลาได้กินแมง
อุ้ยปลากินแมงหรือแมงกินปลา สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เนอะ
เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะ
ดีจัง
พบปอกับช่องประวัน แม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ตอนนี้
อย่าเว้าเยือกเย็นหลาย
ไม่ใช่
เจ้าสัญญาว่าเจ้าสิบ่เว้าช้าแล้ว
สิบอกว่าซาว่าเร็วปุ๊บมันหายใจบ่ได้เนาะ
เจ้าไปได้ยินเขาเว้าคลิปเรียว สวัสดีค่ะเจ้าได้ยินเขาเว้าจั่งซั้น
คือผีหลอก
เจ้า เจ้าบอกว่าเจ้าสิบ่เว้าแบบนั้น
มันเย็นแห้งโพด
เออ มันหลอน
บ่แม่นดอกค่ะเพราะแต่เว้าเพราะแต่เว้าไอ้ไอ้บ่บ่เย็นปุ๊บมันหายใจบ่ทัน มันคือใจสิขาด
มันสิปานนั้นบ่
มันเมื่อยมันคือใจสิขาด
นี่ค่ะ
ว่าซั่นก็เป็นนักร้องละติ
มา
<laughs>
เราเว้าไป ออนซอนเนาะ อัน อันกำลังถ่ายอยู่ งูตัวนั้นลอยมา <laughs>
เฮ้ยอย่าสิซัวเว้า
งูตัวนั้นลอยมาแบบบ่คำ
อืม
ตาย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 
นี่ใดที่บ่ทันยาอ้ายบอกมาแล้วคนคิงลูกไอ้โดหนีไปกำลังเล่นมองดุกดิกอยู่หันไปทางมันมันมันคืออิหยังอยู่หางตาคืออยากให้เห็นนะ
อืม
หันไปโอ้ยมันจะกระโดดแพ้ขะแยง
บ่
มันจะกระโดดขึ้น
ทะลุมาเลยบ่
มันขึ้นบ่ได้
มันจะหนี
มันยางขึ้นไปแล้วบัดนี้มันแบบบักโดอยู่ทางนั้นเด้
อืม
โดอยู่ฝั่งนู้นไง มันก็จะออกไปมันก็เจอไอ้โดไง
มันเลยมาทางเรา
มันก็เลยด้ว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 ย
<laughs>
แลนแลนเลยละเพื่อมันกระโดดมาเขาแลนบ่ทันเลยน่ะ
เจ้าแล่นหนีเจ้าบ่
พูด
ข้อยอุ้มบักหมู ผงาบผะเงยแล่นตุตะตุตะไปอยู่
ว่าสิเข้าห้องย่านมันเข้านำก็เลยแลนอ้อมไปพุ่น
เจ้าก็แล่นหนีแต่เจ้า ป้านางอุ้มบักดุกดิกแล่นไปหน้าบ้านพู้น
ไปหาสร้างเฮ็ดเรือน
ไปถนนพู้น <laughs>
<laughs> สร้างบอกเป็นหยังล่ะบ่เนาะอันงูข่อยย้านมันนำข่อยมามันแล่นสร้างว่างูอยู่ไสพุ่นอยู่บ่อปลาอุ้ยคือสิแล่นไกลแต่พ่อใหญ่เอกว่าไสๆเจ้าไปเบิ่งเอาโลดว่าข่อยย้านข่อยย้านมันแล่นนำก้นข่อยข้อยก็หนีมันเลยล่ะว่า
งู งูอันนั้นเนาะ มัน มัน มันเป็น
บ่ได้หันไปเบิ่งซ้ำเดะ
มันก็หน้าฝน แล้วก็ อั่นในป่าข้าว
แม่
ป่าหยังเป็นเรื่องปกติเนาะ
อ้าวแมงมันใกล้จะเบิดแล้วบ่มันคือ
เป็นเรื่องปกติที่มีงู
หน่อย แต่ถ้าเป็นมดตัวใหญ่ๆ มีไอ้นั่นนะ
งูอิหยังมันบ่ได้แม่นงูอันตรายนะคะ
หัวโปโปอ่ะตัวใหญ่ๆ ปลามันกินแล้วมันมันมันมีพิษเลยไดแต่กี่เลี้ยงปลาดุกมันกินแล้วมันเหงาเลย
มันไม่น่าจะกินนะ มีแต่แมงตัวเล็กๆ
แต่นี่มันแมงตัวเล็กไม่เป็นไร อันนั้นมันเป็นมดตัวใหญ่ไง
มาเลย
มดมด
เพลินเลยค่ะ
โอ้ ยเอาไม้กวด
พา
นี่ไง
พ่อแม่พี่น้อง เอฟซีเบิ่งนะคะ
เอาไม้กวดมากวดลงไปเลย นี่ กวดลงไปให้มันกิน
เบิ่งปลายามกลางเว็นแล้วก็
ยางหลายเลยค่ะ
ตอนกลางคืนก็พาเบิ่งค่ะ
มึงแมงมึงมึงโอ้
บักอ้วนมันไปเมืองมันบ่ทันกลับค่ะ
ย ยางขนาดเลย นักขนาดเลยโอ้ยเอากวดไปให้มันกินนะ
บ่าวโทนไปเมืองค่ะบ่ทันกลับ
มาต้นไปเลาะ
มันบอกว่าเราก็ต้องใช้ชีวิตให้มีความสุข <laughs> มันก็เว้าได้แหล้ว
เบิดมือถ่ายคลิปพุ่นนะ
อืม เราใช้
เนี่ยมันแรงกับไปมีความสุขแต่
ถ่ายคลิปอยู่เบิดมื้อเราก็ไป เรามีเวลาเราก็ไป
ปลดปล่อยพุ่นนะอันเพิ่นกับปลดปล่อยได้ละน้อผู้หนึ่งกับไปบ่ได้
เลาะ ไปเลาะของมันคือไปหาซื้อของกินอ้วนอ้วนนะคะ หอบแต่ของกินมาล่ะ
โดบ่ต้องฝันว่าสิได้กินเขา เขาอยู่ในน้ำ
ปลา
ไงถอยสิ
เจ้าถือโทรศัพท์
มา ดากมาหันใส่เป็นบ่
บ่ ค่ะ
แมงบักหญ้า
เป็นตาฝนตก
บ่แม่นหิน เป็นแมงบักหญ้าเอาไม้กวาดมากวาดลงให้ปลากินหน่อยสิเดี๋ยวไปเอาไม้กวาด
นี่ค่ะ บรรยากาศยามกลางคืนเนาะ
ไปเอา
เดี๋ยวมื้อนี้ป้านางสิเข้าไปนอนในบ้านเด้อ
เอาวันนี้จะไปนอนในบ้านเหรอ
สิไปนอนในบ้าน อั่น บ่ได้เอาเสื้อผ้ามา มานอนนี่สามมื้อแล้ว ใส่ชุดเก่ากลับไปกลับมาน่ะ บ้านอยู่แค่
ปลาทำไม
บ้านอยู่แค่บ่ฮอดกิโลเลยค่ะ แต่บ่ได้เข้าไป อยากนอนเป็นหมู่บักหมูนะคะ อยากนอนเป็นหมู่บักหมูแต่ว่า อุ๊ย ดูปลา แต่ว่าเอามุ้งบักหมูไปกางนอน <laughs> ป้านางเอามุ้งบักหมูไปกางนอนค่ะ เปิดพัดลมให้ดุกดิกสองโต แม่ แม่เอามุ้งลูกไปกางนอนเฉย เป็นตาหัว เพราะว่ายุงร้ายแรงค่ะ เพราะว่านอนอยู่ซุ้มยุงสิร้ายนะคะ ยุงเยอะ เห็นไหม ไฟจากโซลาร์เซลล์นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ เนี่ยแมงหลายขนาดนี้เห็นบ่ อันนี้กล้องวงจรปิดนะคะ เบิ่งแมงค่ะ เบิ่งแมง เราอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาแมง
ถอยสิโด
แมงมันก็หลายจั่งซี้นะคะ
ถอยไปสิ
เห็นบ่ นี่แหละที่ป้านางว่าย้านแมงตกใส่บักหมูอ้วน ถ้าแมงมาจั่งซี้ตกใส่ที่นอนมันนะ ย้านเข้าหูมันน่ะค่ะ
เขาอีหลีแล้ว
บัก บักดุกดิก บัก
มันเป็นแมงบางหยาอีหลีตัวมาเบิ่งทีล่ะ
บักหมู เนี่ย ก็เลื่อนเห็นไหม ปิดไฟหมดเลยค่ะ
นี่
ในบ้าน
แมงเลยนี่พี่น้องบาวันกวด
ในบ้าน
มันหล่นลงมามันเป็นแมงบางหยา
ในบ้านก็คือปิดไฟหมดเลย
เดี๋ยวเสียเทให้ปลากินมันสิล่ะมันเปิดมาล่ะ โอ้ยังล่ะ
แมงมันแมงมันหลายแรงตอนหัวค่ำนะคะ
แมงทั้งนั้นเนี่ย
ยัง เนี่ยค่ะ
เขาเอิ้นแมงหยัง
เอา เอาบักหมูไปไว้ซุ้มแล้วก็เปิดพัดลมให้ทางพู้น อยู่กับลุงเดียค่ะ บักดุกดิก เอาไปหลบภัย โอ้ย อุ้มบักหมูแล่นหนีงูแล้วเป็นตาหัว ย้านงูก็บ่ย้านแต่ว่า อั่น อุ้มมันก่อนล่ะ <laughs> จักโทรศัพท์
แล้วตะวันเปิดอ่านลา
จักโทร <laughs> จักโทรศัพท์ จักบักหมู โอ๊ย มันบ่แม่นเบาเบาเดะบักดุกดิกน่ะ
ถอยสิไอ้โด เออดับไปสับ
เพิ่นบ่รู้เดะว่าเราอุ้มเพิ่นหนีอิหยังเนาะ
เออเพสัมบักโด นั่นได้ทายไม่สับ
ดุกดิกบ่รู้แล้วว่าเราอุ้มเพิ่นหนีภัยอิหยัง
เพ
ป้านางอุ้มแล่นไปทางพู้นถ้นนพู้น
โอ ยโดเอ้ย นี่แน่เขาเว้ย
งูตัวนี้มันไล่ค่ะ งูอิหยังฮึ เจ้
งูสาหาได้หากิน
งูสา ภาษาอีสานงูสา งู ภาษา ภาษาไทย ภาษากลางเขาเรียกอะไร
เขาก็เอิ้นงูสาแหละเนาะ
บ่ มื้อนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งปลาเบิดมื้อ เบิ่งปลาเบิ่งกบเบิดมื้อ <laughs> ตอนนี้ดูใน เอ่อ เวอร์ชัน ดูในตอนกลางคืนค่ะ เบิ่งค่ะ ปลากินแมง เป็นตาเบิ่งอีกแบบ นี่ นี่คือให้เบิ่งว่า ปลาหลายส่ำใดค่ะ มาไม่หมดนะ เอาแค่ซุมมาส่ำนี้นะคะ ให้เบิ่ง ปลาในสาอีหล่า หลายส่ำใดค่ะ เพลินเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้านางนะคะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิง ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ เนาะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจทีมหลังบ้านค่ะ ฝากช่องป้านาง แม่บ้านน้องอุ๋งอิง ช่องป้าวัน แม่ครัวน้องอุ๋งอิงอีกช่องหนึ่งนะคะ ทองพูนแบ้น้อยค่ะ แล้วก็บุญแอล ทีมหลังบ้านค่ะ มื้อนี้อีหลาเล่นอยู่ข้างหมอชิดสองนะคะ เอฟ ซี อยู่ไกลๆไปให้กำลังใจอีหลาเด้อค่ะเด้อ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ พรุ่งนี้อยู่ลาดกระบัง ซอยเบิ่งโฆษณาให้นำเด้อค่ะเด้อ พี่น้องรับชมอยู่ทาง เอ่อ ที่ไหนจุดไหนก็คอมเมนต์ให้ป้านางฮู้ได้เด้อว่าป้านางมี เอฟ ซี อยู่ทางใดค่ะ คอมเมนต์เข้ามาอ่านอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ แต่ว่าจะตอบช้าหน่อย แต่อ่านหมดค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ยี่สิบหก น้องอุ๋งอิงมาเล่นที่ศรีสะเกษ อำเภอปางกูค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ